สวัสดีครับพี่ต้นสมเด็จครับผมวันนี้เอสติ้งเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามากินร้านอร่อยไม่ใช่นะครับวันนี้เราไม่พามากินร้านละเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับวันนี้ผมจะพามาล่องเรือกินอาหารบุฟเฟ่ต์นานาชาติกันบนเรือหรูเลยนะวันนี้อยู่กันที่เอเชียทีคนะครับวันนี้เราจะขึ้นเรือกันของ One Story นะครับซึ่งชื่อเรือก็คือ Royal Galaxy Cruise ได้บัตรมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันไป สำหรับใครที่สนใจนะครับจองมาแล้วหรือว่าจะไปสอบถามข้อมูลเนี่ยก็จะมีเคาน์เตอร์ของ Royal Galaxy Cruise อยู่นะครับก็คืออยู่ระหว่างโกดังที่ 7 กับโกดังที่ 8 นะครับ 7 ฝั่งนี้แล้วก็ 8 อยู่ฝั่งนี้นะครับผมก็คือดังนั้นทุกคนต้องมารับตั๋วกันก่อนนะครับ ตั๋วก็คือจะเป็นแบบนี้เลย ใครจองมาแล้วนะครับ อย่าลืมนะ เดินไปทางนี้ครับเดินเข้าไปข้างในระหว่าง 7 กับ 8 แล้วก็ไปรับตั๋วแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต่อแถวกันตรงนี้นี่ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้เป็นท่าเรือที่ 1ที่แถวยาวนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นเรือกันไป นะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเรือกันนะก็คือเป็นเรือ Royal Cruise นี่พูดผิดชื่อเรือชื่อ Royal Galaxy Cruise นะ อ๋อลำนี้นะครับลำนี้นี่ลำนี้เลย ไป ก็กำลังจะขึ้นเรือกันนะครับ นี่เลยขึ้นมาแล้วก็เจอรูปปั้นที่เป็นนักบินอวกาศคือต้องบอกว่าเรือลำนี้เกี่ยวกับคอนเซปต์เป็นกาแล็กซี่เนาะเป็นการท่องอวกาศนะครับ Royal Galaxy Cruise นะครับนี่ก็จะมีดวงจันทร์ เฮ้ยเป็นหินด้วยนะดวงจันทร์เหมือนเป็นหินแล้วก็รูปปั้นนักบินอวกาศ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูที่นั่งกัน ตอนนี้เรือเราออกเรียบร้อยนะเห็นไหมครับเรากำลังจะออกจากเอเชียทีคแล้วก็คือเวลาบุฟเฟ่เริ่มขึ้นแล้วตอนเรือออกนะครับก็ชุลมุนมากไปเดี๋ยวเราไปไล่แต่ละ station ดูกัน มาครับทุกคนเราอยู่บนเรือกันเรียบร้อยนะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะพาไปดู station อาหารก่อนที่จะเกิดความโกลาหลแน่นอนเพราะว่าคนเยอะมาก นี่นะครับนี่เป็น station ตัวแซลมอน เรามาดูกันใกล้ๆได้เลยนะครับมา นี่ แซลมอนนะ ก็คือเขาจะมีตัวแซลมอนที่เป็นซาชิมิด้วยนะครับ ก็คือจะหั่นเป็นแบบจานไว้ให้ แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ต์นะอาหารที่กินไม่อั้น มีตัวกุ้งด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวกุ้ง กุ้งแกะเปลือก ยังไม่แกะต้องแกะเองแล้วก็มีตัวหอย แล้วก็ฝั่งนี้มีสเต็กด้วยมานะครับก็จะเป็นตัวฝั่งสเต็กนะทุกคนนี่ อันนี้จะเป็นตัวสเต็กเนื้อ beef steak ที่มันจะเป็นตัวสเต็กไว้แล้วเขาก็จะมีตรงที่หั่นไว้ให้เราด้วยนี่นะครับ แล้วก็ใส่จาน ก็เป็นโซนของยำนะครับผมมีทั้งนี่ส้มตำนะครับ แล้วก็มียำวุ้นเส้น มียำเห็ดรวมมีกิมจินะครับ กิมจิอันนี้นะ แล้วก็สลัดไก่ฮาวาย ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวพวกซูชิจิ๋วนะครับ ประมาณนี้เราไปดูกันต่อมีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาปิ้งกุ้งเผานะ กุ้งเผาเลยทุกคน แล้วก็มีพวกหอยด้วยนะครับ คือที่นี่ก็จะเป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาติแล้วก็มี seafood ด้วยที่เด็ดไป ส่วนตรงนี้นะครับสุดท้ายของเราก็คือจะเป็นพวกของหวานนะทุกคนมีขนมแล้วก็มีตัวผลไม้ด้วยนะตรงโน้นนี่ขนมก็จะเป็นพวกเค้กนะครับแล้วก็มีผลไม้มีช็อกโกแลตฟองดูด้วยนะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะนี่ครับมีดนตรีด้วย แล้วก็เรือเพิ่งออกนะครับเขาก็จะออกจากตัว เอเชียทีคนะครับให้ดูรอบๆก่อนนี่ อันนี้เรากำลังเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางนะครับมันก็จะมีเรือเพื่อนบ้านด้วยแต่ของเราจะเป็นเรือ Galaxy Cruise นะคือผมต้องบอกว่าเรือเราใหญ่กว่า นี่ฝั่งนี้นะ ทุกคนตอนนี้ก็คือเรากำลังมุ่งหน้าไปหลังจากที่เห็นวิวรอบๆกันแล้วนะอันนี้จะเป็นวิวหน้าเรือ ด้านหน้าของเรือเลยคือผมต้องบอกว่าเรือลำนี้นะครับเป็นเรือใหม่ที่เพิ่งเปิดเมื่อปลายปีที่แล้ว 2023 ตอนนี้ก็ปี 2024 คือเป็นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของRoyal Galaxy Cruise เนาะนี่ ลมเย็นมากอันนี้ผมมารอบประมาณทุ่มครึ่งนะครับลมเย็นมากบรรยากาศดีแล้วก็ฝั่งนี้นะครับดูฝั่งนี้ก็คือจะเป็นวิวของตึกบ้านเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวเส้นทางเนี่ยเขาจะไปไกลมากเลยก็คือเราเดี๋ยวผมจะ list ไว้ให้ว่าเส้นทางเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป มาครับทุกคนตอนนี้เราก็พร้อมที่จะเริ่มรับประทานอาหารกันแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้นะเรือที่ผมอยู่นะครับจะเป็นของ One Story นะครับเป็นเรือลำใหม่ที่เพิ่งมาเมื่อปีที่แล้วปลายปี 2023 นั่นก็คือเรือ Royal Galaxy Cruise ลำนี้เนี่ยเป็นธีม Galaxy แล้วก็จุคนได้ถึง 1,000 คน คือต้องบอกว่า ดีที่สุดเยอะที่สุดตอนนี้นะเท่าที่ผมได้ข่าวมานะครับแล้วก็เรือเนี่ยเส้นทางการเดินเรือจะออกจากเอเชียทีคนะครับแล้วก็ผ่านหลายจุดเลยเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็เรือลำนี้มี 3 ชั้นนะครับผมเป็นธีม Galaxy เลยเดี๋ยวจะพาไปดูชั้น 2 ชั้น 1 อะไรกันด้วยตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 3 นะครับถ้าชั้น 3 ริมระเบียงเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ ขอบเรือ ก็จะสวยๆแบบนี้นะครับ ติดแม่น้ำ นะเรือใหญ่มากเรือใหญ่มากจุได้ประมาณ1,000 คนเลย แล้วก็อาหารเยอะมากครับไปดูอาหารกัน ครับตอนนี้พร้อมแล้วครับกับการเริ่มรับประทานอาหารกันเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย คืออาหารตอนนี้เต็มโต๊ะนะครับ เต็มโต๊ะเหมือนเดิมตามสไตล์เรานะ เยอะมาก แต่นี่เลยมาไล่ดูกัน นี่ อันนี้เหมือนจะเป็นผัดไทยนะที่ผมตักมา แล้วก็นี่มีเซตผักมีเซตอะไรมากมาย แล้วก็นี่ครับ แกงมัสมั่น น่าจะเป็นเนื้อหรือหมูจำไม่ได้ละ แต่คือต้องบอกว่านี่เป็นบุฟเฟ่อาหารนานาชาตินะครับ แล้วก็ดูนี่เลยให้ดู โอ้โห อันนี้เป็นตัวแซลมอนนะ แซลมอนซาชิมิ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับ เซตกุ้งเผา กุ้งเผาหอยเผา แล้วก็ทั้งหลายทั้งมวลหมึกด้วยนะมีหมึกด้วย แล้วก็มีข้าวผัดมีแกงอะไรอีกมากมายนะครับ ไป ต้องบอกว่าเป็นบุฟเฟ่ต์เราต้องจัดเต็ม มาครับ เรามาเริ่มกินกันจานแรกก็คือจะเป็นตัวแซลมอนนะครับ นี่เลย นี่ ลมแรงมากนะ คือชั้น3ลมแรงมาก ลมเย็นมากครับ โอ้ยดูแซลมอนดิ ผมบอกเลยนะว่าแซลมอนนี่โอเคมาก ข้าวผัดกันต่อเลย มาครับ แล้วก็เขามีตัวเป็นแกงด้วยนะ นี่ ต้มยำปะต้มยำถ้าจำผิดนะ ต้มยำกุ้งน้ำข้น น้ำข้นเลยอ่ะ อันนี้อร่อย แล้วก็มีแกงกะหรี่ด้วย นี่เดี๋ยวมาชิมแกงกะหรี่กันครับ ผัดผงกะหรี่ ผัดผงกะหรี่นี่ กินกับข้าวผัดนะครับ
谢谢
ผมว่าใช้ได้เลย แต่มันเป็นอาหารนานาชาติแล้วก็ จุดดีเลยคือบรรยากาศดีนะครับ กับตัวแซลมอนดี จะไปลองอื่นกันต่อ ครับทุกคนตอนนี้เป็นจุดไฮไลท์แรกของเราแล้วนะแล้วตอนนี้โต๊ะผมอย่างดีนะครับ ก็คือหลังผมเลยนะ คือนี่ครับ ไอคอนสยามทุกคน คือนี่จะเป็นหนึ่งในจุดสำคัญที่เรือลำนี้จะผ่านนะครับ ก็คือไอคอนสยาม เฮ้ยแล้วนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในการมองเห็นไอคอนสยามจากมุมกลางทะเลนะครับ กลางแม่น้ำเจ้าพระยานี่เลย สวยงามมากนะครับ แสงสีสวยงามมาก มาครับจานนี้ก็คืออาหารไทยแน่นอนฝรั่งมาห้ามพลาดก็คือผัดไทย
Down and remind your head.
ผัดไทย และอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะให้ดูนะครับ ก็คือจานนี้ก็คือตัวที่เป็น
ขอเชิญลูกค้ากลับไปยังที่นั่งแล้วก็นั่งลงสักครู่ระวังศีรษะด้วยนะคะ
มัสมั่ นแกงแก้วตา หอมยี่หร่านะครับลองไงวะ <laughs> มาเรามาลองมัสมั่นกันก่อนเลยนะ นี่ดูใช่ไหมมัสมั่นใช่ไหม อร่อยกว่าที่คาดไว้ นี่คือ เรากำลังลอดสะพานมานะครับ คือต้องบอกว่า อันนี้เป็นเส้นทางปกติ ซึ่งถ้าน้ำขึ้นอ่ะเขาลอดไม่ได้นะครับ จริงๆวันนี้ลอดไม่ได้ด้วยแต่ว่า น้ำมันลงไปนิดนึงละแล้วเขาก็เลยลอดสะพานให้ อันนี้จะเป็นเส้นทางปกติของเรือลำนี้เลยนะครับ ที่จะมีการลอดสะพานด้วย ตื่นเต้นมาก ถ้าน้ำขึ้นลอดไม่ได้นะ เพราะว่าตอนแรกเขาจะไม่ลอด ที่นี่นะครับก็จะมีเครื่องดื่มด้วย ซึ่งผมสั่งเป็นตัวนี้นะครับ ตัว น้ำ แตงโมนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าที่นี่มีดนตรี ซึ่งดนตรีที่นี่เขาจะมีทั้งไทยแล้วก็ไทยกับเทศสากลเลย เพลงเพราะมาก เพลงเพราะบรรยากาศดีมาก นี่แล้วผมจะบอกว่าที่นี่เขาจะเป็นพวก seafood ซึ่ง กุ้งแกะง่ายมากครับ ปกติผมไม่ค่อยชำนาญในการแกะกุ้งนะครับนี่แต่ผมทำสำเร็จ ภูมิใจมาก ต้มยำกุ้งอร่อย ต้มยำกุ้งอร่อย ไททานิกมาแล้ว <laughs> นี่
Hi, Jack.
เรามาลองมาแจ็คกัน
Every night in my dream,
จานนี้ก็จะเป็นตัวสเต็กนะครับ นี่
I feel
กินสเต็กท่ามกลาง เสียงเพลงไททานิก
you romance.
ตอนนี้เราวนมาอีกฝั่งหนึ่งของเอเชียทีคเรียบร้อย นะครับ มากินกันต่อ นี่ให้ดูเมนูนี้ นะครับ เมนูนี้เหมือนเป็นกุ้งทอด ผัดอะไรนะเขาเรียกว่าผัดหิมพานต์ อร่อยอันนี้ผมชอบเป็นเหมือนกับแก้มเลยอ่ะ นี่ อันนี้ใช้ได้ แต่ว่าตัวสเต็กที่กินไปเมื่อกี้ผมว่าเหนียวเหนียวหน่อยนึงนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบก็เน้นพวกอย่างอื่นดีกว่า พวก seafood เด็ด
Take a little short break, and we have Thai dancing show for you. The show names Lamphern. Hope you enjoy. Thank you very much.
ก็บนเรือลำนี้นะครับทุกคนที่นี่นะก็จะมีการแสดงการร้องเพลงที่เห็นกันด้วยแล้วก็นี่เลยนะครับเป็นโชว์แรกเป็นโชว์การเล่น เต้นรำของไทยนะครับรำไทยเลย สุดยอด จานหนึ่งนะครับที่นี่ที่เป็นทีเด็ดเลยก็คือกุ้งเผานั่นเองนะครับกุ้งเผาหอยเผาแล้วก็หมึกเผานะเดี๋ยวเรามาชิมกันนี่ แกะไว้แล้วด้วย มา แล้วก็น้ำจิ้ม seafood นะครับ นี่
Take my eyes off you. You feel like heaven to touch.
เยี่ยม
Oh, I wanna hold you so much. As long as
คนนี้ดี ครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเส้นทางเรานะครับ ก็คือตัวสะพานแขวนนี่เลย สวยงามมาก ชั้น2นะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นชั้นที่บรรยากาศดีเหมือนกันนะ แล้วก็ดูหรูหรามากนี่นะไฟสวยมากครับแล้วก็บันไดตรงนั้นก็เป็นโซนของบาร์นะครับ แล้วก็ข้างๆก็คือเป็นโซนอาหารเราเห็นกันไปเลย คือชั้น2โอเค เยี่ยม ถ้าชั้น2นะครับก็จะมีตัวโซนอาหารเหมือนกันเลยแบบนี้เลยนะ นี่ ชั้น2จะสงบกว่าชั้นบนนะครับเป็นแบบนั่งสบายๆชิลๆแล้วก็เพลงสบายๆชั้น3มันจะเป็นแบบเวทีมีนักร้อง แล้วก็มีการแสดงการเต้นรำนะ นี่ อาหารเหมือนกันนะครับ นี่ สุดยอด ก็คือชั้น1นะครับทุกคนคือจะบอกว่าชั้น1และชั้น2เนี่ยเป็นชั้นที่เป็นห้องแอร์นะครับแอร์เย็นมากแอร์เย็นสบายแล้วก็ให้ดูบรรยากาศรอบๆหรูหรามากครับแล้วเป็นสไตล์ของอวกาศเลย Royal Galaxy Cruise แล้วก็ตรงนี้นะครับก็มีเวทีร้องเพลงเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือถ้าอาหารหมดเขาก็จะเก็บ แล้วก็ให้เรานั่งพักชมบรรยากาศอะไรไปนะครับ บรรยากาศดีมากไปดูข้างในกันดีกว่าปะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหารเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีน้องธีมตุ๊กตาอวกาศ แล้วก็ตรงนี้นี่เป็นโซนเวทีด้านหน้านะครับทุกคนที่เป็นสไตล์ Galaxy เหมือนชั้น 3 ที่เราอยู่กันเลยนะ แต่ว่าสไตล์ dance สไตล์แบบการแสดงเขาอยู่ชั้น 3 เป็นหลักนะครับผมซึ่งผมไปกินชั้น 3 มา แต่เดินลงมาดูชั้น 1 ชั้น 2 ได้นะครับ นี่แอร์ดีมากแอร์เย็นชอบเลยบรรยากาศดี คนกับ Royal Galaxy Cruise ของ One Story นะครับคือต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะเป็นเรือใหม่เพิ่งมาเมื่อปลายปีที่แล้ว แล้วก็จุได้ถึง 1,000 คนมี 3 ชั้นเป็นสไตล์ Galaxy แบบนี้เลยอากาศ ชั้น 1 แอร์เย็นมาก ชั้น 1 ชั้น 2 ไม่ปรับอากาศด้วยนะครับ แล้วก็ธีมเหมือนที่บอกเลยเป็นธีม Galaxy สวยงามมากนะ แล้วก็นักร้องที่นี่เขาเก่งมากครับร้องทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งเพลงจีนด้วยนะ เพลงดนตรีเพราะมากนักร้องเก่งที่สุดผมชอบมาก แล้วก็ที่นี่คือเด่นเรื่องของบรรยากาศบรรยากาศต้องให้10เต็ม10เลย บรรยากาศดีมากไม่ว่าจะชั้น 1 2 3 ดีหมด ชั้น 3 นี่เขาจะมีการเต้นการแสดงการละครการเต้นรำด้วย 2 กับ 1 นี่ก็คือมีร้องเพลงเหมือนกันเพราะมากนะครับ แล้วก็ที่นี่เรื่องอาหารก็คือโอเคเลยเป็นอาหารนานาชาติบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับก็คือมีทั้งไทยต่างประเทศ แล้วก็มียำมีอะไรหมดเลยนะครับเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินั่นเอง ใครสนใจนะครับก็ add ไลน์ Official Account นะครับของ One นะครับของ One Story เนาะแล้วก็จองได้หรือว่าถ้าด่วนก็คือโทรได้หรือไม่ก็จองผ่าน Facebook คือถ้าใครอยากที่ได้ที่นั่งดีๆวิวดีบรรยากาศแนะนำให้จองไปก่อนนะครับ ราคาต่อคนเนี่ยไม่ถึง 2,000 นะครับ กับบรรยากาศได้แล้วก็ประสบการณ์ได้คือผมว่าโอเคเลย แบบว่าใครที่แบบมองหาร้านดินเนอร์นะครับต้องการมาดินเนอร์หรือว่ามาพักผ่อนก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ สนใจก็จองกันได้เลย ขอบคุณทุกคนมากที่ร่วมจะฟังและติดตามมาต่อด้วยนะครับผมถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปกินร้านอร่อยกันต่อ ที่อร่อยๆกันต่อเช่นเคย สวัสดีครับ เรือของเราแล้วก็ bye bye นะ ไปแล้วนะครับ